ทีเด็ดตาแดงวิเคราะห์ฟุตบอลตอนเช้า 10 ตุลาคมนะ ก็ง่ายๆเลยครับ เหมือนก็จัดขัดก็สวน ไม่มั่นใจก็ดูเฉยๆได้เข้ามาขอกำลังใจ สักคนละ1ไลค์1แชร์นะ สนใจเว็บไซต์มั่นคงน่าเชื่อถือ เว็บกีฬาออนไลน์ ก็สนใจก็ @889is ดูที่แอดไลน์ด้านขวา หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปก็ได้ ถ้าสนใจก็ไปมาเยอะๆนะครับ คือผมขอเน้นย้ำนะว่าทีมชาติเนี่ยผมไม่ค่อยถนัด ก็คือถ้าทายนี่ก็เตรียมสวนได้เลย ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นสโมสรนะโอเคพอคุยกันได้ นะฮะ ขอกำลังใจนะ1ไลค์1แชร์นะครับไอ้พวกบอลเจลีกนี่มันก็เตะเร็วกันเสียเหลือเกินนะ คือแบบถ้ามันเตะแบบสักแบบ ค่ำๆหน่อยสัก5 โมง 6 โมงอะไรพวกนี้มันยังพอน่าถ่ายนะฮะแต่พอแบบมาเตะโอ้เตะเที่ยงนะครับเตะบ่ายหนึ่งอะไรพวกนี้ผมว่า ช่างเขานะ ครับตอนแรกว่าจะถ่ายเจลีกนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าจริงๆอันนี้เป็นคลิปตอนเช้านะ แต่เจลีกก็ปล่อยๆผ่านไปนะครับคิดว่าไม่น่าจะมีคนสนใจ มอนโตเนโกเจอกับทางอาเซอร์ไบจานครับคือถ้าเอาตามเหตุผลมันก็อาเซอร์ไบจานสู้ไม่ได้หรอก นะครับแล้วก็เนชั่นลีกนี่ไซปรัสกับลักเซมเบิร์กนี่ก็แพ้คาบ้านใช่ไหม อาจจะเอาก็ได้นะมอนโตเนโกเนี่ย ส่วนอาเซอร์ไบจานนี่สถิตินอกบ้านมันก็แย่อยู่แล้วอะ แต่แปลกนะตรงที่มันแย่ปกตินอกบ้านเนี่ยแต่ว่ามันมักจะแพ้ไม่ค่อยขาด แล้วก็มักจะได้ราคาด้วยนะ และส่วนใหญ่คือไม่ค่อยแพ้ราคาด้วย อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะอาเซอร์ไบจานเนี่ย ใช่ป่ะ คือโมนาโกไอ้มอนโตเนโกเนี่ยเป็นทีมที่โอเคก็จริงอะดีกว่าก็จริงอะ แต่ด้วยการที่อาเซอร์ไบจานมันเล่นนอกบ้านแล้วมันแบบ เฮ้ยมันลองแล้วมันไม่ค่อยแพ้แล้วโดนราคาเนี่ยมันแปลว่ามันอาจจะ อะไรพวกนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะเอ้ยอาจจะเป็นอีกทีมหนึ่งใช้ตัวสำรองลงหมดก็ได้ แต่ในแง่เหตุผลผมว่ามอนโตเนโกน่าจะดีกว่าเยอะ ชอบงงชื่อมอนโตเนโกกับโมร็อกโกนะ นะครับชื่ออะไรวะ <laughs> มอนโตเนโกครับผมนะครับจัดไป คือถ้าคุณคิดว่าผมทายทีมชาติผิดบ่อยก็จะสวนก็ได้นะวัดใจกันได้ ผมก็ทายตามเหตุผลนั่นแหละ ลักเซมเบิร์กเจอไซปรัสอ่ะ คู่นี้ถ้าลักเซมเบิร์กมาที่ 0.5 นี่ผมว่าไซปรัสก็เป็นทีมที่ น่าลุ้นเชียร์ไม่น้อยนะ คือ ไซปรัสก็ไม่ใช่ทีมเก่งครับผม ลงเป็นแพ้เหมือนกันครับนอกบ้าน แต่บางครั้งมันก็มีแบบ ถ้าเจอทีมไม่ได้เก่งมากก็มีลุ้นไม่แพ้ได้เหมือนกัน คือถ้าหากว่าเสมอเนี่ยไซปรัสเสียเปรียบจัดๆแต่ถ้าลักเซมเบิร์กลองในบ้านปอปอก็น่าสนใจไม่น้อยใช่ไหม โหจะดูทีมที่มันไม่แพ้ดิ ส่วนใหญ่จะเป็นทีมแบบ อันดับแบบ90 อัพอะ <laughs> ใช่ไหม เอาแล้วอยู่ที่ใจคุณนะผมว่าไซปรัสครับผม ไม่เสมอก็ไม่น่าจะแพ้นะ ถ้าลอง 0.5 ก็ได้อยู่ หมู่เกาะแฟโรเจอรัสเวียโอ้โหทำไมพวกบอลเล็กๆนี่มันเจอกันเยอะจัง คือหมู่เกาะแฟโรเนี่ยมันเล่นในบ้านนะครับผมถ้าเจอทีมไม่ได้เก่งมากส่วนใหญ่ก็ชนะได้ แล้วไม่เป็นเสมอนะครับ ส่วนรัสเวียนี่มันเป็นทีมที่สถิตินอกบ้านนี่คือชาติหนึ่งอ่ะจะชนะทีหนึ่ง คือถ้าดูกันตามเหตุผลสถิติก็ต้องบอกเลยว่าสุดราคาเสมอเนี่ยมัน แฟโรได้เปรียบมากๆเลย ใช่ไหม อยู่ที่ใจคุณนะคุณอยากจะลองวัดหรือเปล่านะครับ เสมอเนี่ยผมว่ายังไงก็ต้องเลือกหมู่เกาะแฟโรครับถ้าใครแบบมีบุญวาสนาอยู่บ้างนะ เลือกลองปอปอครับผมนะครับถ้ามันเป็นเสมอเนี่ยมันน่าจะลองปอปอได้ใช่ไหม ถ้าคุณมีวาสนานะครับน่าจะมีราคาลองปอปอแฟโรนะจะไป ตอนแรกผมก็ หมู่เกาะแฟโรนะครับตอนแรกผมนึกว่าอ่านหมู่เกาะกาแฟนะอันนี้ขออภัยนะครับไม่ได้ ไอ้พูดแบบดูตลกนะแต่ว่าตอนอ่านมันคิดแบบนั้นจริงกาแฟแฟโรอะไรพวกนี้ ตอนมันเวลา มันตอนมองอ่ะมันดูคล้ายๆไง ต่อมา ลิกเตนสไตน์เจอกับยิบลอตา เลือกอะไรดีอะ ลิกเตนสไตน์นะครับโหทีมเล็กหมดเลยวะ ลิกเตนสไตน์ชนะซานมาริโนโอนะครับชาติหนึ่งชนะทีหนึ่ง แต่ยิบลอต้านี่มัน ไม่ไหวอะใช่ไหม 0.5 ราคาเด็ดขาดด้วยยิบลอต้านอกบ้านแพ้ประจำ เอสโตเนีย จอร์เจีย พยายามหาทีมที่แบบโอ้โหมาซิโดเนียเหนือก็แพ้นะครับ เอาแล้วอยู่ที่ใจคุณนะผมว่าผมลิกเต้นตายครับผม คือแบบสถิติห่วยขนาดนี้เราต่อ 0.5 ผมว่ามันไม่ใช่แล้วอะนะครับผมคิดว่ายังไงก็ลิกเต้นตายนะ เน้นย้ำนะฮะว่าทีมชาติผมก็ไม่ได้แม่นอะไรมาก ถ้าคุณไม่มั่นใจก็ วันนี้จะดูเฉยๆก็ได้นะครับหรือถ้าใครจะลุ้นเชียร์เนี่ยก็แล้วแต่คุณ สเปนนะครับมาตรฐานดี สเปน เจอกับอะไรเนี่ย เยอรมันนะครับถามว่าจะเลือกอะไร ไม่ใช่ สเปนใช่ไหม ยูเครนยูเครนก่อน ยูเครนก่อนถูกแล้วยูเครนเจอเยอรมัน คือยูเครนเนี่ยมันเล่นในบ้านก็พอได้นะครับ แต่เยอรมันนี่คือยังไงอะ นอกบ้านมันก็ คือมันเป็นทีมที่แบบเหมือนกับเนชั่นลีกไม่เอาอะ ก็อยู่ที่ใจคุณนะผมว่ายังไงก็ต้องเลือกเยอรมันครับ 0.75 แต่ยูเครนนี่ในบ้านแพ้คาบ้านยากนะตามสถิติ ก็อยู่ที่ใจคุณด้วยนะครับ สเปนเจอสวิตเซอร์แลนด์ เรียกอะไรดี สเปนเนี่ยจริงๆ ranking อ่ะมันดีกว่านะ แต่สวิตเซอร์แลนด์นี่มันก็ไม่ได้กระจอกนะครับมันก็พอได้นะสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย นะครับพวกอีเวดี้พวกบิลเอมโบโลอะไรพวกนี้ปาเบนชาอะไรพวกนี้ใช่ไหม ตัวเก่งเยอะสวิตเซอร์แลนด์นี่ เนชั่นลีก เล่นนอกบ้านแพ้บ่อยนะ แต่ขาดไม่ขาดอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ส่วนสเปนนี่ชนะยูเครน 4-0 เวลาชนะขาดบ่อยนะครับเอานะคู่นี้ดูที่ใจคุณนะผมว่าผมเลือกสเปนนะผม จริงๆผมว่าสเปนยุคนี้ก็ไม่ได้เก่งมากเหมือนยุค 2010 2012 อ่ะ แต่ถ้าถามด้วยมาตรฐานทีมก็ต้องเป็นสเปนป่ะ ใช่ไหม อันเดอร่าเจอมอนตา อันนี้อะไรเนี่ย โอ้โห ลองปอปอดีกว่าหาทีมลองปอปอดีกว่าอันเดอร่าได้ไหม ลองปอปอเล่นในบ้านไม่รู้จะคาบ้านโชว์อ่ะ อันเดอร่าครับผมแต่ลองปอปอนะถ้าใครมีบุญวาสนาก็ น่าจะพอเลือกได้นะครับ จบเนชั่นลีกไปแล้วนะครับทายแบบงงๆ ก็บอกตามตรงว่าไม่ค่อย ได้ดูบ่อยๆนะครับก็เลย ไม่ทราบหรอกว่าทีมไหนเก่งไม่เก่งแต่ ranking ระดับโลกมันก็พอจะบอกอะไรได้บ้างนะครับสถิติชนะอะไรพวกนี้น่าจะบอกได้บ้าง ต่อมา Blackpool เจอกับ Ipswich อันนี้ก็ไม่ได้ดูครับแต่ว่า Ipswich เนี่ยเหมือนจะเป็นทีมระดับแชมเปี้ยนชิพลงมาใช่ไหม มันก็ต้องดีกว่า Blackpool อยู่แล้ว แล้ว Ipswich นี่ลงมาแชมป์ลีกวันนี่จริงๆฟอร์มโอเคพอตัวเลย ก็มีแพ้พวกบอลถ้วย2ครั้งนะฮะที่เหลือคือก็ไม่ได้แย่ ถูกปะ แบล็กพูลนี่ฟอร์มก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะ ไม่รู้ว่า Ipswich นี่มันจะมีผิดฟอร์มโชว์ป่ะนะ มันจะผิดฟอร์มป่ะวะ <laughs> คนดูครับมันจะผิดฟอร์มเปล่าฮะ ถ้าไม่ผิดฟอร์มนี่ผมว่า Ipswich น่าจะมาครับผมนะครับ ไม่น่าพลาดนะ ไม่น่าแพ้ครับผม เดี๋ยวดูบิตตันกับลิงคอนดีกว่า กดไลค์กดแชร์นะเพื่อนๆคือสถิติดูบิตตันจะเหนือกว่านะ แต่ประเด็นบิตตันนี่มันยังไงมันลองใช่ไหม บริสตอลโลเวอร์นะไม่ใช่บริสตอลซิตี้ ปีที่แล้วนอกบ้านก็แพ้บ่อยนะไม่ใช่ปีนี้แต่ว่า ฤดูกาลที่แล้วอ่ะ ลินคอนแต่ลินคอนนี่ฟอร์มแจ่มแมวมาก อยู่ที่ใจคุณนะผมว่าลินคอนน่าจะมีโอกาสลุ้นนะ เอ้ยวีแกนเจอครูอ่ะ ครูต่อ ถ้าครูต่อผมก็วีแกนนะฮะ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามครับผมว่าวีแกนเนี่ยมันตกมาจากแชมเปี้ยนชิพครับครูมัน ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับคิดว่าน่าจะพอลองปอวีแกนได้ อันนี้ก็ไปกรองเพิ่มเติมนะแต่ว่าในเหตุผลผมว่าวีแกนน่าจะพอมา น่าจะพอได้ มีอะไรกว่านี้ ครูวีแกนไปแล้วนะ ต่อมาที่สเปน2กันบ้างครับผมนะครับก็จะเป็นเอสปันยอนเจอกับอาคอกอน เอสปันยอนเนี่ยมันเพิ่งตกมาจากดิวิชั่น1ครับพอลงมาปั๊บนี่ชนะ3เสมอ1นะ แปลว่าอาคอกอนนี่นอกบ้านเจอมายอก้าก็แพ้เอามาลาก้าล่าสุดแพ้ แต่ฟอร์มเป็นทีมที่แพ้นอกบ้านยากมากเลยนะอาคอกอนเนี่ย ผมเชื่อว่าหลายๆคนต้องเลือกอาคอกอนแน่นอนครับเพราะว่าแพ้1โดนหาร แต่ผมว่าเอสปันยอนน่าจะยิงขาดได้ครับผม ถ้าคนเลือกทั่วบ้านทั่วเมืองก็น่าจะมีโอกาสปิดฟอร์มนะสำหรับอาคอกอน เอสปันยอนครับผมเอสปันยอน อัตเลติโกมิเนโรเจอกับโกยาร์ เจอล่าสุดอัตมิเนโร 2-0 ถูกไหม อัตมิเนโรน่าจะมากกว่าลูกหนึ่งแล้วมั้ง 1.25 อัตมิเนโรเล่นในบ้านแทบการันตีชัยชนะนะครับคือมีโอกาสชนะสูงมากเป็นทีมที่โหดเลย เจอกับโกยาร์นะครับโกยาร์ที่เป็นทีมที่แบบ ไม่ได้ดีขนาดนั้นเนี่ยแต่เวลามันแพ้ไม่ค่อยขาดครับอันนี้เป็นสิ่งที่ น่าคิดมากๆครับน่าคิดมากๆแต่บางทีแบบลองแพงเงี้ยก็เสมอก็มีใช่ไหม เนี่ยบางทีแบบ อะไรก็ไม่รู้อะนะครับลองแพงอะบุกไปชนะก็มีนะครับเป็นทีมที่ชอบเซอร์ไพรส์นะ เหมือนจะ อะไรพวกนี้กันมาก่อนนะครับแบบประมาณว่าแบบเคยแข่งกันมาก่อนอะไรพวกนี้ คู่นี้ผมว่า ถ้าเอาตามเป็นผลมัน อัตเลติโกมิเนโรอยู่แล้วอะ แต่คือทรงๆผมว่า มันอาจจะแบบ มันอาจจะเป็นแบบที่หลายๆคนคิดนั่นแหละนะครับแต่อยู่ที่ใจคุณนะผมว่าตามเหตุผลผมต้องเลือกอัตมิเนโรครับผม โอเคนะจบแล้วก่อนจากกันไป อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ Subscribe หากคุณชอบนะ แล้วก็สนใจสนุกตื่นเต้นกับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ และมั่นคง เว็บกีฬาออนไลน์นะครับก็ ดูใต้คลิปแอดไลน์ด้านขวาก็ได้นะสำหรับ @889is สนใจไปมันเยอะๆนะครับคุณมี ทีมเด็ดๆกันบ้างหรือเปล่านะครับถ้ามีก็คอมเมนต์ใต้คลิปไว้ได้ คลิปหน้าตุงเดียว จริงๆผมว่าไม่ต้องลงแล้วล่ะนะเพราะว่ามันลงเมื่อวานแล้ว โอเคก็ขอฝากตุงเดียววันที่10 ตุลาด้วยนะผมลงไปก่อนแล้วฮะ ก็หวังว่าจะมีคนเห็นบ้างนะครับ วันหน้าคลิปหน้าว่ากันใหม่ครับผมนะครับสวัสดีครับ